การทำบุญถวายผ้ากฐิน เป็นทานแก่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาอยู่ในวัดใดวัดหนึ่งครบ3 เดือน เพื่อสงเคราะห์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ให้มีผ้านุ่งหรือผ้าห่มใหม่ จะได้ใช้ผลัดเปลี่ยนของเก่าที่ขาดหรือชำรุด การทำบุญถวายผ้ากฐิน หรือที่เรียกว่าทอดกฐิน คือทอดหรือวางผ้าลงไปแล้ว กล่าวคำถวายในท่ามกลางสงฆ์เรียกได้ว่าเป็นกาลทาน คือการถวายทานที่ทำได้เฉพาะการ1 เดือนเท่านั้น และเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคม วัดบางนาในพระอารามหลวง ได้นำพาพุทธศาสนิกชน เดินทางไปร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ ศูนย์การศึกษาพระปริยัติธรรม ที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว โดยบรรยากาศภายในงานมีผู้เดินทางมานับร้อยท่านมาร่วมงานในครั้งนี้ กิจกรรมแรกของงานวันนี้คือ พิธีมอบโคและกระบือจำนวน 19 ตัว ให้กับครอบครัวภิกษุสามเณรที่สอบเรียนธรรมได้ โดยมีนายสมชายเวชากรและครอบครัว รวมถึงคุณธมนจิราธนันท์และครอบครัวเป็นผู้มอบ จากนั้นเข้าสู่พิธีการทอดกฐินสามัคคี เริ่มเวลา 12:30 น.นายสมชายเวชากร ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และคุณธมนจิราธนันท์จุดเครื่องทองน้อย หน้ารูปหล่อพระปริยัตยาลงกรณ์ ชวน ชวนปัญโย อดีตเจ้าอาวาสวัดบางนาในพระอารามหลวง และทุกคนรับศีลโดยพร้อมเพรียงกัน ลำดับต่อมา นายสมชายเวชากร ประธานในพิธี กล่าวนำคำถวายผ้ากฐิน ร่วมกับพุทธศาสนิกชน จากนั้นพระสงฆ์ทำการอุปโลกกฐิน ตามพระบรมพุทธานุญาต การอุปโลกกฐินหมายถึง การขอความเห็นจากคณะสงฆ์ว่าจะยินยอมให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งครองผ้ากฐินที่ได้รับมาจากเจ้าภาพหรือไม่ สามารถทำได้โดยพระสงฆ์2 รูปหรือ4 รูป ช่วงสุดท้ายของพิธีทอดกฐินสามัคคี พระศรีศาสนวงศ์เจ้าอาวาสวัดบางนาในพระอารามหลวง กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อให้พรแก่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน เป็นอันเสร็จพิธี กฐินสามัคคีในครั้งนี้สามารถลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน และผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ภาพความประทับใจในการแสดงออกของคนในชุมชนทำให้ผู้มาเยือนได้รับความสุขกลับไป และนี่ถือได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมทางพุทธศาสนาที่ทำให้บ้าน วัด และโรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
สมุนไพรปัญจศรี
ท่านมีปัญหาเรื่องของริ้วรอยรอบดวงตาหรือเปล่าคะ ปัญหานี้จริงๆเป็นปัญหาใหญ่ ความสำคัญของใบหน้าเนี่ยมากสุดเนี่ยก็คือสายตาเนี่ยแหละค่ะ เราถนอมสายตาให้อยู่คู่กับเรานานเท่านาน และที่สำคัญ มาถึงเรื่องของความงามแล้ว เราจะถนอมผิวพรรณรอบดวงตาเนี่ย ไม่ให้เกิดริ้วรอยให้น้อยที่สุด ให้น้อยที่สุดค่ะ ทั้งๆที่ รอบดวงตานั้น ใช้มัดกล้ามเนื้อเหล่านี้มากทีเดียวนะคะ แสดงถึงอารมณ์ต่างๆมากมาย จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เมื่อเราเห็นความสำคัญของรอบดวงตา เมื่อเราเห็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับรอบดวงตาของเรา เราใช้สายตามาก เราใช้กล้ามเนื้อรอบดวงตา อย่างมาก การแสดงสีหน้าอารมณ์นะคะ จะยิ้มจะหัวเราะจะพูดก็ตาม เราใช้เขามาก เราก็ต้องให้อาหารบำรุงเขาแล้วค่ะ ฉะนั้นต้องใช้ทุกวันนะคะ Eye Gel Eye Cream บำรุงรอบดวงตาของปัญจศรีตอบโจทย์ตรงนี้ชัดเจนค่ะ ใช้เป็นประจำนะคะ ในช่วงเช้า และช่วงเย็นก่อนนอนค่ะ ใช้รอบดวงตานวดเบาๆเท่านั้นเองให้ครีมนั้นซึมเข้าสู่ผิวรอบดวงตา คุณจะรู้สึกเลยว่าร่องรอยของรอบดวงตาของคุณจะตื้นขึ้นตื้นขึ้นสำหรับท่านที่ใช้ป้องกันตั้งแต่ยังไม่มีร่องรอยเหล่านี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ แต่ก็ยังไม่สายเกินไปสำหรับท่านที่มีปัญหาริ้วรอยรอบดวงตาหรือมีปัญหาหางตาฝากไว้นะคะสำหรับครีมอายเจลของปัญจศรีค่ะ
สมุนไพรปัญจศรี